ใกล้เคียงกัน
ท่านหัวหน้าทีมก็ต้องเก็บเป็นข้อมูลแล้ว
ครับ ครับ
นะคะแล้ว
ทีนี้บริษัทที่สอง
เดี๋ยวโทษนะไอ้เมิร์กนี่ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างของบริษัทยาข้ามชาติที่มีคุณธรรมสูงพอสมควรนะครับบริษัทเมิร์กเนี่ยมีชื่อเสียงมากในการทำประโยชน์ให้กับสาธารณะ
อืม
เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยบริษัทเมิร์กเนี่ยผมไม่ได้โฆษณาให้เขาเพราะรู้จักเขานะฮะแต่ว่าเขาตัดสินใจเนี่ย
ค่ะ
ทิ้งยาตัวหนึ่งยาฆ่าพยาธิเขาเรียกว่าไอเวอร์เมกติน ซึ่ง ใช้ในทั้งคนและสัตว์ในสัตวแพทย์ใช้กันเยอะแยะแต่ว่าเขาเนี่ยทิ้งยาตัวนี้ในคนให้กับประเทศแอฟริกาที่มีโรคพยาธิที่ทำให้คนตาบอดเนี่ยนะฮะโดยให้ฟรีไม่จำกัดจำนวนไม่จำกัดระยะเวลาสำหรับคนแอฟริกันที่เป็นโรคนี้เป็นหลายล้านคนเลยทั่วแอฟริกา
นั่นก็คือความมีน้ำใจต่อโลกของเขาอะนะคะ
ซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนี่ย ก็ได้ของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ได้มอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลให้กับ ผู้แทน president ของบริษัทเมิร์กเนี่ย
อืมเข้าใจ
เพื่อเชิดชูความมีน้ำใจของเขา
คราวนี้เขาก็แสดงความมีน้ำใจโดย 2,500 คนสำหรับเด็กที่ติดเชื้อเราก็
มันเขาก็แสดงฮะ
เพิ่มเติม
ต้องมาดูว่าเรามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนแล้วบริษัทที่3ล่ะคะ
ครับ บริษัทที่สองฮะ
อ๋อ
บริษัทแอบบอท
ค่ะ
ก็หลังจากประกาศใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับแต่เรายังไม่ได้นำยาเข้าจากอินเดียเนี่ยเขาก็ได้ลดราคายาลงมาจาก 2,200 เหรียญต่อคนต่อปีนะฮะ
เหรียญ
เหรียญสหรัฐนะฮะก็คือเหรียญละ 34-35 บาทเนี่ย ทีแรกลงมาเหลือ 1,700 แล้วล่าสุดเนี่ยก็เหลือ 1,000 เหรียญต่อคนต่อปีซึ่งถ้าเพชรคิดเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ประมาณ 3,400 กว่าบาทต่อคนต่อเดือน
อืม
นะฮะอันนี้คือราคาล่าสุดของยา คาเลตรา และ อาลูเวียที่เขาขอแขวนการขึ้นทะเบียนไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือผลที่เขาเสนอมาล่าสุด
อือฮึ
ซึ่งเราก็จะเปิดประตูกว้างที่จะคุยกับเขาตลอดเวลา ในวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับเดิมเรานัดวันที่1แต่ว่าเขาไม่สะดวก
ค่ะ
ก็ขอนัดเป็นวันที่6นะครับ
อันนี้เขาก็ลดทั่วโลกเหมือนกัน นะแต่นี่ราคายาอินเดียเนี่ยที่ท่านรัฐมนตรีไปร่วมแถลงข่าวกับบริษัท <coughs> กับมูลนิธิประธานาธิบดีคลินตันเนี่ยนะฮะที่นิวยอร์กเนี่ยราคายาของอินเดียเนี่ยหลังจากร่วมแถลงข่าวแล้วเนี่ยบริษัทแมทริกซ์ของอินเดียเนี่ยประกาศยาตัวเดียวกัน695เหรียญ
ค่ะ นี่ต้องขอบคุณอินเดียด้วยหรือเปล่าอะ
ครับก็อินเดียเขามีศักยภาพครับ
<laughs> มีส่วนนะที่ทำให้ราคายาทั้งหมดก็ลดลงด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของบริษัทที่3ล่ะ
บริษัทที่3นี่คือบริษัท Sanofi Aventis
ค่ะ
เจ้าของยา Plavix ที่ใช้ป้อง ละลายลิ่มเลือดในหัวใจหรือหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับ
ลายลิ่มเลือดค่ะ ค่ะ
ก็ได้ ไม่ได้เสนอลดราคา แต่เสนอแพ็กเกจพิเศษที่จะ ขายยา จำนวน 3,400,000 เม็ดให้กับประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะ โดยประมาณการผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาโรคนี้เนี่ยประมาณ 34,000 คน ต่อปี
ก็คือ ให้เพิ่มเท่าไว้เลย
นะ ฮะก็คือ เดิมคนที่ใช้ยานี้เนี่ย
ค่ะ
สวัสดิการข้าราชการเนี่ยสามารถเบิกยาตัวนี้ได้ แต่ว่าผู้ป่วยสำหรับ โครงการหลักประกันสังคม
ค่ะ
และผู้ป่วยหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ย ยาตัวนี้จะไม่มีสิทธิ์เบิก นะฮะเขาก็จะ ให้ยาแพ็กเกจพิเศษเนี่ยสำหรับผู้ป่วยสำหรับประกันสุขภาพ2ระบบนี้เพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาคิดคณะทำงานเราก็มาคิด ในการ ว่าราคาเดิมประมาณ100 บาทถึง120 บาทเนี่ย พอลักษณะแพ็กเกจพิเศษแล้วเนี่ย ปรากฏว่า คิดประมาณการคร่าวๆเนี่ย ลดจาก100 บาทลงมาเหลือประมาณเม็ดละ27 บาท อันนี้คือเบื้องต้นที่คุยกันครั้งสุดท้าย
แต่
ค่ะ
นะฮะ
ราคายาอินเดียนี่3 บาทนะ
คือถ้าสังเกตนะคะฟังคุณหมอทั้งสองท่านเล่าให้ฟังแสดงว่าบริษัทยาทั้ง3บริษัทไม่ได้ยินยอมในสิ่งที่เราจะดำเนินการใช่ไหมคะแต่เขามีข้อเสนอต่างหากให้ คือก็ไม่ได้อนุญาตให้เราใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรในการทำยา GPOV ของเราซึ่งองค์การเภสัช
เขาไม่ต้องอนุญาตฮะเป็น
เราสามารถทำได้
เป็นสิทธิ
สิทธิของรัฐ
ใช่
ถ้าเผื่อว่าเรากระทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน
เรามีสิทธิ์ทำ
ไม่ใช่เพื่อกำไร
ไม่ใช่เพื่อกำไร
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเจรจาเขาเพราะว่าในกฎหมายของเราก็ระบุไว้ว่าบริษัทยาเรา
ไม่ต้องเจรจาครับ
เอาไม่ต้องเจรจา
ไม่ต้องเจรจา
ที่เราเจรจานี่คือเพื่อความโปร่งใสฮะ
อ๋อ
คือประเด็นนี้ฮะคุณอนุมาทาง USTR หรือผู้แทนการค้าสหรัฐเนี่ยเขาประกาศขึ้นบัญชีประเทศไทย
ค่ะ จับตาเป็น
จับตาเป็นพิเศษ
พิเศษ
PWL เนี่ย
ค่ะ
เหตุผลอันหนึ่งเขาบอกว่าความไม่โปร่งใสเขากังวลความกังวลในความโปร่งใส
อ๋อ
เขาไม่บอกว่าเราไม่โปร่งใสนะเขาบอกว่าเขากังวลในความโปร่งใสในการดำเนินการพอเราไปเราก็ไปบอกเขานะฮะผมอยากให้ดูนิดหนึ่งกล้องช่วยจับนิดหนึ่งก็ดีนะครับเพื่อท่าน ผู้ชมจะได้เห็นชัดๆว่ากระบวนการดำเนินการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราไปชี้แจงให้เขาฟังว่าเรามีกรรมการคัดเลือกนะเราไม่ได้อยู่ดีๆไปเที่ยวชี้เอาตัวนั้นตัวนี้
อืม
กรรมการนี่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญนี่เขารู้เรื่องยาเป็นอย่างดีว่าตัวไหนตัวไหนควรจะต้องขยายการเข้าถึงให้ประชาชน
คือมีเหตุมีผลมีการวิจัยรับรองให้
มีเหตุฮะมีเหตุมีผล
แล้วเขายอมรับไหมคะในกระบวนการที่เราตั้งขึ้นมาว่าเราโปร่งใสพอ
มีข้อมูลครับ ครับพอเราบอกว่าเนี่ยเรามีการเจรจาเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ย
เขาเชื่อ
เขาตัว USTR ตัวรอง USTR เขาบอกเฮ้ยถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย it looks good นะฮะเขาบอกเฮ้ยมันดีนี่
เขายอมรับ
ถ้าเผื่อเป็นเขาบอกว่าถ้าเผื่อเป็นไปตามนี้เขายอมรับเขาขอเวลาในการตรวจสอบว่าเป็นไปตามนี้หรือเปล่า
นานแค่ไหนเขาได้บอกไหมคะ
นะฮะ ก็อันนี้ก็อยู่ที่เขาอะนะฮะ
อยู่ที่เขา
ทีนี้เราก็บอกเรายินดีให้เขามาดูเรามีทั้งหลักฐานเอกสารหลักฐานพยานบุคคล เขาบอกว่าเขาฟังข้อมูลจากทางฝ่ายบริษัทยามาไม่ใช่อย่างนี้
อืม
เราก็บอกอ้าวว่าถ้าคุณเป็นผู้พิพากษาเนี่ยแล้วมีสองฝ่ายให้ข้อมูลต่างกันเนี่ยคุณจะทำยังไง
ก็ต้องไปสอบสวนดู
คุณก็ต้องหาหลักฐานและพยานใช่ไหมคุณก็มาหาหลักฐานและพยานสิ
ค่ะ
เราก็มีทั้งหลักฐานและพยานอยู่ในสมุดปกขาวเล่มนี้มันก็มีหลักฐานและพยานเอกสารต่างๆอยู่ว่ามีการเจรจายังไงมีคณะกรรมการเจรจายังไงคุณหมอศิริวัฒน์ก็มีหลักฐานว่านี่เจรจามาแล้ว3
เขา ค่ะ
ครั้งนี่จะเจรจาอีกแล้ววันที่ 6มันมีหมดครับ
ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยของเราหลุดจากประเทศที่จับตาเป็นพิเศษด้วยไหมคะถ้าหากว่าเกิดความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีกระบวนการโปร่งใสในการทำงานบังคับใช้สิทธิ์ตรงนี้แน่นอน
คือตรงนี้คง
หรือเราตอบลำบาก
คือเรื่องWL หรือ PWL เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีหลายปัจจัย
อื
นะฮะ
ม
ที่ทางท่าน
ค่ะ
ทูตสหรัฐประจำประเทศไทยท่านมา เรียนกับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย บอกว่าการจัดอันดับเป็น PWL เนี่ยนะครับ มีหลายสาเหตุด้วยกัน ประการแรกก็จะเป็นเรื่องประเทศไทยเอาจริงเอาจังแค่ไหนในการป้องกันทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐ
อ๋อหลายองค์ประกอบไม่ใช่แค่เรื่องตัวยานี้เท่านั้น
เช่น CD DVD เทปเพลง ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เนี่ย
ค่ะ
เราปราบปรามของเถื่อนแค่ไหน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เรื่องพระราชบัญญัติการลงทุนของชาวต่างชาติ เรื่อง CL เนี่ยท่านทูตสหรัฐเนี่ยเห็นว่าเราทำโปร่งใสเพราะท่านรู้ความเป็นมาตลอดท่านบอกว่าเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งซึ่งอาจจะไม่มีน้ำหนักก็ได้
อืมเข้าใจเข้าใจ
นะฮะเพราะนั้น
ทีนี้อันนี้ข้อมูลจากทางกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ก็บอกเราบอกว่าเอ๊ะไอ้อย่างอื่นที่ว่านะ 2-3 ปีที่ผ่านมากับปีนี้มันไม่ต่างกันเลยนี่
ไม่น่าจะมาประกาศปีนี้ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าคิด
คือ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเราอยู่ WL ไอ้ปีนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่ว่าไอ้เรื่อง
ที่เพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่องนี้
มีเรื่องนี้โผล่ขึ้นเรื่องเดียวที่เป็นเรื่องจริงจัง
ก็เลยทำให้เรื่องนี้เป็นข้อที่น่าสงสัยว่าเอ๊ะ
เอามาอ้าง
ครับ
ทำไมถึงมาประกาศในปีนี้เพราะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมาตัวเดียว
ครับ ครับ
ก็น่าสงสัย
คือพอเติมจากของเก่าของเก่าเนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแล้วบางอย่างดีขึ้นด้วย
ค่ะ
แต่ว่า
ใช่ น่าคิดนะ
เขาตั้งข้อสังเกตฮะ
น่าคิดค่ะงั้นแสดงว่าในสามบริษัทที่เขายื่นข้อเสนอมาเขามีสิทธิ์ที่จะยื่นข้อเสนอแต่ในขณะเดียวกันในเรื่องของสิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาเราก็ดำเนินการของเราต่อไปแน่นอน
ครับคือท่านรัฐมนตรีอย่างนี้นะครับนโยบายเรื่องการใช้สิทธิ์บังคับใช้สิทธิ์เนี่ยเป็นนโยบายที่จะทำให้
ไม่ได้ยกเลิก ค่ะ
เกิดตลาดยา2ตลาดขึ้นในประเทศไทย ตลาดหนึ่งสำหรับผู้มีสตังค์ที่ควักเวลาไปแล้วไปโรงพยาบาลป่วยไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วควักกระเป๋าจ่ายเงินเองสำนักงานสถิติแห่งชาติได้ทำการสำรวจมาเป็นระยะระยะเนี่ยพบว่าคนไทยในเวลาป่วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ20%จะไป เอกชน พวกนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าถึงยาราคาต่ำอย่างที่เราทำเนี่ยนะครับเขาต้องไปจ่าย ยาที่มีสิทธิบัตรจ่ายเงินยาที่มีสิทธิบัตรซึ่งมีราคาแพง
ยาจาก 3 บริษัทเหล่านี้นะเป็นต้น
รวมทั้งคนไข้ต่างชาติอีก2 ล้านคนต่อปีเนี่ยนะฮะพวกนี้ต้องจ่ายยาจ่าย
ค่ะ